วันนี้มาดูเสน่ห์จันนาคกันนะคะ ที่เอ็มปลูกไว้ คือขอบอกเลยว่าแตกหน่อได้สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ สวย จันนาคดู ลวดลายเขานะคะ เด่นชัดมากเสน่ห์จันนาคค่ะเพื่อนๆ ใบสวยมาก เสน่ห์จันนาคดูกอนะคะเขาเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้สัก พักค่อยขยาย วันนี้มาดูคลิปบอนกันหน่อยนะคะ ดูเสน่ห์จันนาควันนี้มาดูเสน่ห์จันนาคกัน มีเสน่ห์จันนาคเสน่ห์จันดำเสน่ห์จันเขียว จันขาว จันแดงมีหมดเลย ลวดลายเขาค่ะเพื่อนๆสวย สวยมาก เขากำลังแตกหน่อ สวย